ที่บ้านต้นหนุนและบ้านดอนแก้วตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด จัดชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยและชุดเสนารักษ์โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุคาจิกิ โดยเจ้าหน้าที่จิตอาสาได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมทั้งน้ำดื่มสะอาดและยารักษาโรคไปแจกจ่ายช่วยเหลือเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ทั้งนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด โดยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนแยกอำเภอเวียงสาจะทำหน้าที่ในการบูรณาการการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและดูแลความปลอดภัยก่อนเข้าฟื้นฟูพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยให้ประชาชนสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด